ตอนนี้ผมแวะมาที่วัดพระแท่น อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาดูสิมเก่า ซึ่งก่อนหน้านี้ ยังมีสภาพเป็นสิมเก่าอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ทางวัดได้ทำการบูรณะ โดยบูรณะหลังคานะครับ แต่ว่า ด้านในก็ยังคงสภาพ ของเก่าไว้อยู่นะครับ สิมเก่าวัดพระแท่นเนี่ยก็มีอายุประมาณเกือบเกือบสองร้อยปีแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิม เก่าที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน เดี๋ยวผมจะพาชม ร่องรอยที่ยังเหลืออยู่ ลักษณะของการบูรณะก็คือจะสร้างครอบสิมเก่านะครับ ซึ่งเข้าไปด้านในก็จะเป็น พระพุทธรูป แล้วก็หลังคาเปิดอยู่ ที่เรียกวัดพระแท่นเนี่ยเพราะว่า สถานที่แห่งนี้เป็นวัดเก่านะครับ มีแค่แท่นพระพุทธรูป หลวงปู่พิบูลท่านธุดงค์ผ่านมาเจอนะครับ ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าวัดพระแท่น ศิลปะฝาผนังของสิมเก่านี้ เรียกว่าฝีมือก็ธรรมดาก็ว่าได้นะครับ แต่เต็มไปด้วยความขลังและความเป็นเอกลักษณ์ ของพื้นที่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น หลักเสมา ที่ทำจากหินศิลาแลง เก่านะครับ ซึ่งเคยถูกบูรณะมา น่าจะเคยถูกบูรณะมาครั้งหนึ่งแล้ว ทำให้หลักเสมาจมลงไปใน พื้นนะครับ มีทั้ง ทุกด้านนะครับมีทุกด้าน แต่เห็นแต่เหลือแต่ปลายมาแล้ว เหลือแต่ปลายของหลักเสมา ส่วนนี้ก็เป็นศาลาไม้หลังเก่านะครับ ซึ่ง สภาพก็ ต้องเดินอย่าง ระมัดระวังมากเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าปลวก รับประทานไปแล้ว อันนี้ก็คือ แท่น ธรรมาสน์นะครับ ภาษาอีสานแท่นธรรมาสน์ เป็นแท่นที่เอาไว้ให้พระ ขึ้นเทศน์ สั่งสอนญาติโยมนะครับ ต้องค่อยๆเดินเลยนะครับแม่ปวก สรรพสิ่งบนโลกล้วนไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สิมเก่าก็เหมือนกันนะครับ เมื่อกาลเวลาผ่านไป ก็ต้องชำรุดทรุดโทรมและต้องมีการบูรณะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือคำสอนของพระพุทธองค์ ที่ยังคงเป็นแนวทางให้เรา ยึดถือและปฏิบัติ ให้ชีวิตมีความสุข ดำเนินต่อไปครับ